ลูกค้าซื้อแต่ไปไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เอ่อ ส่ง บอกว่าลมค้างนะครับ ปัญหาก็คือ ส่วนมากจะมีแต่ฝุ่นเข้านะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาแล้วนี่จากชุมพรนะครับ ผมก็ เคลมให้นะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าฝุ่นเข้าครับ ก็คือผมเช็คให้ครับ เคลมให้ครับ เนี่ยมีฝุ่นครับ นี่ผมแกะออกมาดูเยอะแล้ว มันเนี่ยมีฝุ่น แต่ก็ดูนี่ครับ งานมันก็ฝุ่นจับแบบ สูกังครับ ส่งมาก็ดูแค่ภายนอกก็รู้แล้ว แต่ปัญหานี่ก็คือ ถ้าลมมันค้างก็คือมันฝุ่นเข้าแล้ว เนี่ย มีดินมีอะไรผมแกะดูหลายรอบแล้ว แต่ไอ ตัวที่ผมบอกว่ามัน มันดีที่สุดก็นี่ครับ ที่ผมใช้นี่ดูมีไส้กรอง ผมก็ไม่เคยส่งเคลมนะครับ ตัวนี้ไม่เคยเห็นลูกค้าส่งมาเคลมผมสักทีนี่แหละตัวนี้แหละครับเนี่ย ไอ้สองรู แต่ก็ แบบนี้บางคนก็ชอบนะครับ นี่แบบระบายอากาศ เอ่อแต่ผมอุดอุดเลยนะครับ ผมไม่ใช้อย่างนี้นะครับ ฝุ่นฝุ่นเข้าน้ำเข้าได้ครับ แต่ก็แล้วแต่สูตรเขาไม่ว่ากัน แต่ผมอุดเลย มาดูลูกยางไอ้นี่ด้วยครับเนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ฝุ่นมันจะเข้าไปไม่ได้เลย แต่ว่าลูกยางมันก็สำคัญครับ โอลิงก็สำคัญครับ แต่ตัวนี้ผมจะส่งเป็นตัวสีขาวที่ส่งไปให้นะครับ เนี่ย เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องรอเคลมกับค่ายเขา ไม่รู้เขาจะให้ผมเคลมหรือเปล่า แกะออกมาแล้วผมก็เอ่อรับผิดชอบให้ครับ นี่ตัวที่ผมใช้ที่ผมว่ามันดีที่สุดครับ มันจะมีลูกยางเยอะกว่าเขาสองตัว แต่ตัวนี้มันจะมีเอ่อ มีน้อยกว่าสองตัวครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาโซลินอยด์ค้างก็ลองแกะดูก่อนครับเนี่ยมีน็อตแค่สองตัวนี่ครับ ดึงออกจะมีสปริงตัวหนึ่งระวังสปริง ฝั่งนี้ก็ถอดด้วยจะง่ายครับนี่น็อตสองตัว นี่แบบรีบๆนะครับ นี่ขันน็อตสองตัวออก เพราะผมจะไปส่งของจะตัดรอบบ่ายสองแล้ว ขันแค่น็อตสองตัว ของใหม่ๆก็ถอดง่าย นี่ถ้าซื้อจากร้านผมผมจะติดดาวไว้ให้นะครับ ถ้าถอดก็คือมันจะขาด แต่ก็ผมก็เป็นคนบอกลูกค้าถอดเองนะครับ ผมก็เคลมให้เหมือนเดิม ขอให้มีสติกเกอร์ดาวครับ รับประกันหนึ่งเดือน นี่ครับ ตัวดีที่สุดของผมมันจะมีเพิ่มมาสองตัวครับ แล้วก็ตัวยางมันจะเล็กกว่าครับ เนี่ย เล็ก เล็กแต่เฟี้ยวนะครับ ยางกันคนละเกรดกัน เนี่ยมันเล็กมันน่าสัมผัสมันก็น้อย เวลาโดนดินโดนอะไรมัน มันปล่อยไปได้มันก็จะปล่อยไปครับ แต่อันนี้มันใหญ่กว่า มันก็ขัดกัน แต่ก็ซื้อกับผมก็สบายใจครับเนี่ยอย่าดูแต่ราคาครับ ผมรับผิดชอบให้ ถึงมันไม่ใช่ความผิดผมก็รับผิดชอบให้ครับ